เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปเล่นโหมด UC เกาะสวรรค์นะครับเกาะสวรรค์ใหม่ อยากลงไปเล่นดูนะ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ JA ผมร่วงนะครับ แต่นะ ผมจะเปลี่ยนใหม่แล้ว จะเปลี่ยนเท่ๆเลย ตอนนั้นคิดชื่อไม่ออก ทุกคนผมได้ไปสุ่มหมัดม่วงมาแล้วนะ นี่ ประมาณ 1,500 เพชร จะไปรีวิวกัน เป็นชุดการ นี่นะครับ ชุดนี้ก็พันเพชรพันกว่าเพชรเหมือนกันนะฮะ ไปกันเลยครับทุกคนไปเลย จังหวะนี้ต้องพีกอะไม่พีกก็แบบเอาลงเดือดๆอะครับ บอกเลยเดือดจัด เดือดจัดเดือดจัด นะครับดูนะ จะเอ้าเสียของไม่มีนี่ เอ้ยดูเสียงครับเสียงมันจะแบบ ไม่เหมือนแมปไฟนะดูนะ เห็นไหมฮะได้ยินไหม นี่ไปที่หนึ่งนี่ ไป ตอนเข้าเลยนะครับ ตอนเข้าเลยครับ ใครโดดนี่จังหวะนี้โอ้โหมีแต่คนออก นี่40คนได้อยู่ ผมโดดนะฮะอะไรล่ะหอนาฬิกา เขาบอกเลยขอเดือด เอ้าแบตหมดเฉย ต่อครับเมื่อกี้ไม่รู้เป็นไรกระตุกนิดหน่อย กระตุกเอ้ย เดือดอยู่ครับเดือดอยู่ครับ นี่ เสียงขอแบบเอาแบบชัดๆเลยนะฮะ นี่ได้ยินไหม ต้องหาปืนใช้ดีที่ก่อน ทำไมกระตุกจังเนี่ย เก็บซองมาเก็บกระสุนซองมา แต่ AR เราเก็บได้นะ เพราะว่าผมเอาไอ้พาโลมามาครับ เอา เก็บได้แค่นี้หรอพาโลมาฮัลโหล นี่ตั้ง200นั่นแหละ ต้องหาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนนะครับจังหวะนี้ ลองเล่น AK ก็ได้ นี่แหละอาร์คนี่แหละ อันนี้ผมเช่ามานะ สกิน ไม่มีตังค์เติม หากระเป๋าอะไรจังหวะนี้ หากระเป๋าก่อนนะฮะ นี่กระเป๋าสองอ๋อ คนเดี๋ยวผมให้ดูชุด อันนี้ชุดก็ประมาณ1,000 เพชรนะ ทุกคนได้เท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมได้1,000 เพชรเอง แบบคือผมได้ก็พอประมาณ ไม่ถูกมากนะฮะไม่ถูกมากก็ไม่แพงมากครับ นี่ชุดนะครับ ชุดนี่นะหมัดนะ หมัดแล้วไปต้องเอากระบอกเอาก่อน นี่นะเสียง เท่นะครับผมว่าเท่อยู่เท่ไปอีกแบบนึง มันก็เท่ไปอีกแบบนึงมันแบบไม่ได้เท่มากอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้เท่เวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ เพื่อนมาวิไล <coughs> ไม่มีคนเลย หายไปไหนหมดเนี่ย มันจะไปเคสมานะครับ ถ้าเสียงไม่ได้ยินอะไรก็ขอโทษเลยนะ โอเค เพิ่มเสียงมาแล้ว GM เขาไม่น่าเอายาออกตู้อะฮะ แรงอะควรเอายาออกตู้แต่โหมดธรรมดาไม่น่านะ ยังเหลืออีกตัวไหม แตกหมดนะครับ เอาแตกแล้วเหรอ ของเขาไม่ฟูด้วย กระตุกกระตุก เอาวอกันเลยเอาวอกันเลย เอาวอกันเลย ยาพอป่ะนี่ไม่พอ ยามาเยอะๆ นี่มีคนดูก็วายเขาไปหนึ่งทีนะครับ กระสุนแค่นี้คุณว่าพอไหมเนี่ย มีของที่จะทิ้งแล้ว ตัวสุดท้ายเข้าหัวเฉย ผมว่าจะหา อักรัวบวก2นะผมว่าจะแบบ จะเติมจากพันเพชรนะ ส้มอักนะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้นะฮะ <laughs> อันนี้ต้องรอดูนะฮะ แต่สุ่มหมัดม่วงนี้ผมไม่ได้ อัดคลิปไว้ ผมก็ลืมนะฮะขอโทษจริงๆนะครับ ช็อตเมื่อกี้เก็บ4เฉย ช็อตเมื่อกี้เก็บ4เฉยอะ แบบไม่น่าเชื่อเลยอะ ฟุกจริงๆ แต่น่าจะไม่ใช่ตีเดียวกันนะ ชุดก็สวยก็ได้นะครับ ชุดนี้ แต่ชุดไม่เป็นสีทองนี่ทำไม มันน่าจะเป็นสีทองนะทุกคน แต่ GM เขาทำแบบเป็นสีแบบ สีน้ำเงินอะ เหมือนชุดแบบไม่แลอะ ขนาดนี้ก็สุดแล้ว ทุกคนผมแคมป์กันเนี่ย ไม่รู้มันจะแคมป์กันทำไม ต้องบวกอะจังหวะเนี้ย แคมป์ไม่มันหรอกครับ วิ่งหาคนกันครับวิ่งหาคนกัน กดผิดครับ กดผิดกดติดมาเฉย คน รู้ไหมผมปรับยังไงถึงแบบ ไม่เหนียว ก็ดูเอานะครับ ปรับปุ่ม คนเล่นแบบไม่ลากหัวก็จะประมาณนี้นะครับ airdrop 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 เพื่อนทำอะไรเนี่ย หมวกสี่หมวกสี่มีสองควงด้วย ไปไลน์ airdrop เลย ฝนจะตกบ่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว จุดมาจุดมา ถ้าตายก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมบวกเกิน หลังมันก็มีนะ แก้วครับ เวลาเจอคนไหมมันชอบกระตุกนะคน อันนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยขออภัยนะ โอ้นิดเดียวแล้ว บ้านนี้มีคนไม่ใช่เหรอทุกคน เขาหัวไม่ตายเฮ้ยเฮ้ย เฉียดตาย ผิดทุกคนก็ผิด ค้างเลยแหละ ครับ เจ้าเลยครับ เจ้าเลยครับ โอ้ ได้เอ็มเฉย มันอยู่นะครับ แต่โทรศัพท์กระตุก โอ้โห ไม่ไหว กระตุกนิดหน่อย ก็น่าจะพอดูได้อยู่ครับ งั้นคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม ถ้าเสียงผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ